อ้าวกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ รอคนดูก่อนผมจะมาแจกเฟซนะ ใครวะควยสัตว์เชี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบนให้หมดเลย คนดูยังไม่มาจะแจกเฟซครับผม เอาล่ะ มาหรือยังครับมาแล้วเมน ยังไม่มาเลย อ่ะใครมาก็ดูชื่อเฟซผมนะ อ่ะครับเปิดอย่างนี้เลยจะได้ตัวใหญ่ได้เห็นชัดครับผม อ่ะ เพิ่มมานะฮะ กดซับผมหน่อยเหรอครับผมเดี๋ยวค่อยกดนะ กดซับเหรอเดี๋ยวผมค่อยกดนะ เดี๋ยวก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะโอเคครับผม อย่าลืมกดซับผมด้วย เม่นแล้ว อ๋อนี่พิมพ์เองนี่หว่า สิบสี่ปีครับผม ก็อายุ ก็เป็นพี่ผมมาแหละ ไม่มีใครมาเลย เอาครับกดชื่อเฟซผมไปนะเดี๋ยวแอดผมมาเลยผมรับเอง นะครับผม ไม่มีใครมาเลยเหรอ อ่ะชื่อเฟซผมนะอย่าลืมไป กดขอเป็นเพื่อนผมนะนะผมรับทุกคนครับไม่ยิ่งฮะ โอเค อ่าอายุเท่าไหร่สิบสามจะสิบสี่ครับ มาแล้วอ่าผมมาแจกชื่อเฟซนะครับผม อ่าเดี๋ยวก็ add ผมมานะเดี๋ยวผมรับรับใน ใน stream สดเนี่ยง่ายๆเออ ไม่ยิงครับผม อันนี้ใช่ป่ะที่บอกให้ผมติดตามอ่ะ อ๋อโอเคผมเอาไปติดตามครับผม บ้านเราก็มีคนบ้าอยู่ด้วย อ่าถ้าผมติดตามเหรอครับติดตามผมด้วยนะไม่ติดนะ เน็ตแม่ง เข้าใจหน่อยนะหลุดแน่ หลุดแน่เน็ต นะครับ สี่ เอ็ม บี นะเนี่ย
หลุดนี่คือแบบล้มแหลกเลยอะ
สี่ สี่ เอ็ม บี นะครับผมหลุดก็ ไม่รู้จะ stream ไงแล้ว Wi-Fi บ้านไม่มีตังตังไม่มีด้วยพูดง่ายๆอ่ะผมจะติดตามกัน เออมีคนด่าผมนี่ว่า แป๊บนึงนะ อันนี้ไม่ใช่ โอ้ย ไม่ใช่นี่ตัดไปแล้วอุ้ยงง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  อะไรวะ นี่ขนาด สี่ เอ็ม บี เนี่ย ผมยังต้องไอ้นี่เลยอะ โหลดแอปเร่งเน็ตเร็ว
เออ
นี่เลย แป๊บนึงนะครับผม คนดูหนึ่งคนเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือยังไม่มีใครเพิ่มนะ ไม่มีใครเพิ่มเลยอ่ะ ใครบ้านใครมีมี Wi-Fi ก็แชร์มาให้ผมมั่งก็ได้อะมันแชร์ถึงวะ เฮ้ยหายไปไหนเย็น
ขนาดมอนตะโกนมานี่ยังไปไม่ถึง ไปของรหัสแล้ว
ไม่รู้อ่ะกูก็ไม่รู้กูโหลดแอปอะไรมาอ่าอายุเท่าไหร่ เม้นมาใหม่ก็ได้ฮะ
แข่งแล้วอ่ะ
ไปขี้ไปขี้อ่ะเดี๋ยวตดอีก พูดผ่านผ่านแอปเลยอ่ะ ง่ายหรอก มีคนกดไลค์ให้บานอ่ะดูแล้ว ลองเอาเสียงตดมาดิรู้เรื่องเลยอ่ะ โบหน้าด้านโหมึงอ่ะ
อะไรชื่อต้าแหละ
หน้าด้านมากเลย
ยังไม่ได้ตดเลย
ล่ะปรูด
โอ้โห
อ่าครับ
ว่าเอา ไปน้อง
มึงโอ้โหจิบหายหัวงอก ยังจะเอาอีก
หัวอ่อน
คนดูหนึ่งคนเหมือนเดิมเพิ่มเติม อย่าพูดละ เสียเน็ตหลุดชิบหาย